สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบ แดงกันทุกงานช่าง คลิปนี้เราจะพาทุกคน ไปเที่ยวในป่ากันนะครับ ด้วย มอเตอร์ไซค์ JR คันนี้นะครับ เราจะเอาไปเปลี่ยนยาง แล้ว อนาคตจะดัดแปลงเป็นรถในมอเตอร์คอร์สในรูปแบบของ Super Cub นะครับ แต่ในคลิปนี้ จะทำแค่เปลี่ยนยาง เพื่อไปลองสนามดูว่าการวิ่งของ Super Cub มันจะตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานแค่ไหน ในการนำรถ มาดัดแปลงนะครับ แล้วจะต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมในการใช้งานจริงในป่านะครับ เพราะเราต้องการนำไปลุยป่าลุยเขาบริเวณรอบสวนของเรา เพราะเราวางแผนมาอยู่ ตรงสวนนี้อย่างน้อย 4-5 ปีนะครับ เราก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำให้สนุกสนานนะครับ เพราะว่าทำสวนอย่างเดียวน่าเบื่อครับ วันนี้เลิกงามยามดีเราก็เลยนัดน้องๆที่มีรถซุปเปอร์คัพดัดแปลงกันเรียบร้อยแล้ว มาทำการลุยป่า เข้าไปผจญภัยกันนะครับ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ 2566 ก็มีทริปแรกที่เราจะนำ ทีม ไปตะลุย ทดสอบ เก็บ RC นะครับ ก็เป็นช็อตแรกที่รถ2คันนี้ออกไปครั้งแรกของทริปนะครับ ก็มี JR กับเมด ของช็อป ส่วนที่เหลือก็เป็นรถที่เขาทำแล้ว เราก็มาขอร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็เตรียมรถไว้แล้วก็มาไล่ทำกันแล้วก็ไปในการทริปหน้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีน้องๆหลายคันเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่บนพื้นที่นี้มานานแล้วเป็นพื้นที่เขาสูงชันนะครับ บริเวณน้ำตกแรกนะครับ ก็จะเป็นแนวเขตของ วังนกแอ่นนะครับ เราไต่เขาลงมาหลังสวนเราก็จะเป็นห้วยฟอง เราก็แวะเติมน้ำมันให้เรียบร้อยกันนะครับ ทุกๆคัน เพื่อเข้าป่าลึก แล้วก็ไม่เคยไปมาก่อนครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ผ่านร้านข้าวร้านอาหารเราก็แวะซื้อเสบียงนะครับ พวกอาหารการกินระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็เช็คสภาพรถอีกหนึ่งทีเข้าป่าก็ต้องข้ามน้ำตกนะครับ ก็จะมีสะพานสลิงด้วย ก็จะตื่นเต้นดีพอสมควรสำหรับผู้ที่ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานสลิงนะครับ หลังจากไต่ เขาสักพักนะครับ เราก็หยุดพักรถกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มชันแล้วนะครับ
ก็มาถึงกลางทางที่เป็นเนินชันนะครับ ประมาณ 70-80 องศา ต้องใช้การดึงมาทีละคัน ขณะไม่มีฝน อันนี้ก็เป็นระดับที่เราถ่ายก้มนะครับ อันนี้เป็นระดับราบ นี่คือก้มลง ซึ่งระดับราบจริงก็ ตรงนี้ขึ้นมา2คันละ มีซุปเปอร์ กับ JR คันแรก ก็มียากอยู่คันหนึ่งก็เป็น JR ซึ่งสเตอร์เล็ก ไต่เขาลำบาก เหนื่อยโคตรๆ เรามาดูกันนะครับ ความยากความมัน อันนี้ก็รถสูงก็มาตามร่องได้ โอเค อีกหนึ่งคัน มีทั้งหมด7นะครับ มา3ละ
เนินนี้ก็มีความลาดชันสูงที่สุดในทริปนี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นคันที่ยากที่สุดนะครับรถยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เป็น JR ของท่านปลัด ดุยนะครับ คันนี้เพิ่งได้มาสดๆ เปลี่ยนยางเมื่อวานวันนี้ก็มาเลย สเตอร์ เดิมๆ เครื่องเดิมๆเปลี่ยนแค่ยาง โช้คก็ยังยกไม่ได้สเตอร์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ต้องใช้กัน 5-6 คนครับคันนี้ นี่ก็ให้ทีมงานเก๋า จาก วง เจริญพาณิชย์ อู่ช่างเจนะครับ เป็น JR ที่สภาพ 10% นะครับ ต้องใช้ เบลต์ดึงขึ้นแล้วก็ดันก้นแล้วก็ประคองรถอีก2คน น่าต้องใช้ 3-4 คนขึ้นไป เนื้อนี้ 80-90 แล้วจะ90 องศาแล้ว 70 60 70 แต่ก็มีความยากก็คือ มีร่องน้ำไหล รถไม่ได้ยกโช้คมา ชื่อว่าเป็นเนินสามัคคีครับทุกคนต้องรวมพลังใจเป็นหนึ่ง รถผ่านมาก ทางชันมากรถจะต้องพร้อม ก็5คนนะครับ รถมันสเตอร์เล็ก เปลี่ยนมาแต่ยาง เนิน <laughs> ขี้ เฮียแล้ว ปล่อยไม่ได้ด้วยตรงนี้ชันจัดเลย
รถมันเองไม่ได้สักหน่อยเลย
รถมันออกตัวได้เนี่ย
ดึงเดียวเลย มาเลยเดี๋ยว
ก็เหลืออีก15 เมตร15 เมตรก็ สามารถพ้น จุดลำบากที่สุดในไต่เขารอบครับ คันที่4นะครับ เนินสามกี จบ คันที่5นะครับของ สมเจเจนะครับ มาโดดๆแล้วครับรถพร้อม เราต้องคอยดึงนะครับ คือรถหนึ่งในพร้อมที่สุด นี่ก็เป็นคันที่6นะครับ ก็เป็นเครื่อง หน้ายกครับกลัวรถหงายท้องก็จะเบาแล้วก็จะกระ
ก็รถจะหงายท้องก็เลยเบาแล้วก็ดับนะครับแล้วโทรศัพท์ก็เมมเต็มนะครับ พอกลับมาถ่ายคันสุดท้ายไม่ทันนะครับต้องนั่งลบคลิปแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่ถึง5 นาทีนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุ
นี่เราก็มาถึงกลางทาง เกิดประสบอุบัติเหตุเรื่อง เกียร์รถ JR
เข้าได้ทุกเกียร์นะ แต่ไม่หนักเครื่อง
อาการก็เป็นเกียร์ ระบบเกียร์ด้านใน
ไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธีการดึงนะครับ
ใช้การดึงนะครับรอบนี้ JR เจ้าหนา ก็ไปเรื่อยๆ
ดึงรถออกมาจากป่านะครับก็ผ่าน
ฝาย เป็นเขื่อนเล็กๆนะครับ ก็รถลากมา1คัน JR ประหลัดดุย ก็พักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เดินทางต่อ พักนะครับที่ฝาย กลางป่า ก็รถลากมาหนึ่งคัน
แต่น้ำขุ่นหน่อย
เจเจ ลากมานะครับ ก็สมบุกสมบันกันทุกๆคัน ก็สนุกดีครับทริปแรกโหดมากๆ
กลุ่มก็พาไปเที่ยวน้ำตกนะครับก็จะเป็นน้ำตกหลังหน้าฝน ก็น้ำสีแดงเลยครับก็สวยงามไปอีกแบบ จุดนี้ก็ไม่เหมาะกับการพักรถนะครับเพราะว่าเราต้องการทำกับข้าวเพื่อ กินกันเป็นมื้อกลางวันนะครับเราเตรียมไก่ หมักมาอย่างดีเพื่อจะทำไก่หลามนะครับ เราก็เลยฝากรถไว้กับข้างทางนะครับเพื่อเดินทางต่อ
เราก็มาถึงที่จุดพักผ่อนนะครับ เพื่อพักรถแล้วก็ประกอบอาหารกลางวันกินกัน ในเวลาบ่ายโมง
เมนูหลามไก่หลามไก่
กว่า เป็นข้าวหลามไก่หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก็ ผ่าข้าวหลามอะไรมาตั้งแต่บนเขาแล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวใส่บ้องแล้วก็เผาเลย ก็7ชีวิตยังอยู่ครบครับแต่รถเหลือไม่ครบแล้ว ก็มีอะไรอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับทริปแรก โหดมัน พัง
จุดนี้ก็เป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ มีควายด้วย
ก็อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับผ่อนคลายเล่นน้ำ เผาไก่หลาม บรรยากาศดีครับ ตามร่องเขา ก็จะมีพวกน้ำแอ่งน้ำร่องน้ำมันก็มีน้ำขังอยู่ตาม ห้วยเล็กๆก็สามารถพักผ่อนเล่นน้ำได้ อยู่ตรงไหนของโลกก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนนะตั้งเจ
แกง
บ้านแก่งห้วยอะไร ห้วยเดือบ้านแก่งห้วยเดือ
ไก่จะสุกก็เกินบ่ายโมงเลยครับ
ก็ไก่กระบอกสุกแล้วครับ มีภาชนะใส่แบบธรรมชาติ
แน่นเลยกระแทกอ่ะ
ไก่ก็สุกน่ากินเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ คนอยู่บนเขาจัดมาให้แบบ ถึงเครื่องพริกสุดยอดเลยครับ
ก็มื้อกลางวันกิน2รอบแล้ว ก็ไก่
อร่อยกี่เลยพี่จ๋า
หลาม
ยำแล้วก็
มีข้าวเหนียวนึ่งมา มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยมากครับเพราะว่าหิวกันทุกคนเลย หลังจากนั้นเราก็ไปเอารถที่เสียนะครับ แล้วก็ลากกันกลับมาที่พักนะครับ ก็ผ่านสะพานสวยๆนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำหรือว่าธารน้ำรถ JR ที่พังเราก็กลับมาก็เตรียมเก็บอะไหล่ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะประกอบเป็นรถ Enduro นะครับ ในลักษณะของประกอบเองทั้งหมดนะครับ ก็ค่อยๆซื้ออะไหล่ออนไลน์มานะครับ เริ่มจัดทรง เดี๋ยวเราจะมีคลิป เต็มๆอีกทีนะครับ รถอีกหลายคันเลย หน้าตาแปลกๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนรถไถเราปิดคลิปไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ เมดไม่พังครับ เพราะว่าเรายกชกหน้าชกหลังไปนะครับ งาน DIY เราก็มีให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง สวัสดีครับ เราก็จะมีการประกอบรถ Super Cub นะครับ โดยที่เราจะ ไปลุยกันต่อนะครับ Super Cub ลุยแบบ Enduro เลยนะครับ ก็อย่างตัวอย่างก็จะเป็น JR นะครับ ปรับโครงเป็นสีเหลือง จะเป็นเหลืองดำทั้งคันนะครับ ดิดหน้าดิดหลังเลยนะครับ